บัดนี้ว่าถึกแล้วว่าซั่นพี่น้อง เรื่องกันอีกแล้วพี่น้อง
มันมัดหลายๆ ตัวน้อยๆเอา
เอาน้ำหมดแล้วพ่อใหญ่ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าสวยๆครับ
จ้า
ใกล้สิพอเที่ยงแล้วล่ะ
คุณสุดใจ
สวัสดีครับ มื้อนี้มา
มานี่มา
มาลองอีก
มาลองอีก
ได้บ่มันสิได้อยู่ว่าถ้าเบิ่งดูพี่น้อง
ท่านพ่ออยู่
จ้ะ
มันก็สิหมดไปนำหมดละมัน แทงกูแล้ว
ค่อยคน ค่อยคนมาแทงบ่พ่อใหญ่
คือบ่เห็นดิล่ะ มันต้องให้เก่าหัวแทงนี่ล่ะ
จ้ะ บัดนี้ว่าถึกแล้วว่าซั่นพี่น้อง เป็นเตาได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
จักแกนยังยังนี่
โอ้เสียมเฮาเด้พุ่น
ฮะ
จ้ะถึกแล้ว โอ้ยเบิ่งนี่พี่
โอ้ยตัวปลาไหลแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งตัวปลาไหล พอติงเป็นนี่แหละ
บางสิบตัวนี่สิพอออมบ่นี่แม่ เอ๊ะ
อ๋อ
ตัวน้อยๆนึง
นี่แหละฝีมือ
เขาเจ้าใส่เบ็ดระเบิดแล้วมึงตัวนี้ อืม นี่ โอ้
บ่อยู่พ่อใหญ่
แทงกับบ่ถึก
บ่อยู่ ย่านมันหลุดแหลมพี่น้องมันตัวน้อยย่านมันขาด
ตัวน้อยตัวนิดกักปวดเลย
เสียงดังบักใหญ่ กืดโลด
ดันขี้ดินดันขี้ดินนี่เสือ เยอะ ตัวน้อยเขาก็เป็นไปตามตัวน้อยนี่ละมึงเนี่ย
เอ้ย
โอ้ เอา นาน
มันก็บ่ฮู้เมียฮอดมือแหมพ่อ
นี่ว่า
ตัวน้อย
ตัวนี้
เห็นมันปูดขึ้นนี่ขี้ตมปูดขึ้นหันมันบ่ว่าไง
ตัวน้อยหลายเท่ง
ถือไปพ่อใหญ่แหลมนั่น
โอ้นี่บ่หูมัน มันก็หูน้อยๆจ้ะ
หลุดแล้วนี่
ตัวใหญ่คือสิเบิดคักเบิดแน่
เสียเลย
นี่เด้หูหนึ่งเห็นบ่ครับ
มันหลุดแล้ว
โอ้หลุดจ่อยพี่น้อง
ตัวน้อยมันสุย
มันจะหูน้อยๆเต็มเลย
อืม
เหลือแต่ลูกมัน เห็นแล้วบ่พ่อใหญ่
เออ มันบ่ตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวนี้ เอาอย่างยากกัน อืมอยู่ลึกๆ
กินเหนียวบ่พ่อ
เหนียว บ่อยากตกสางเอาไหน เฮ็ดได้ต้องจบ
เห็นไป
เฮ้ อืมเอาบ่เอาบ่ขึ้น
โอ้หูนี่คือหูใหญ่
นี่ ขาดแล้ว
เด้อพี่น้องมา
ขาดแล้ว
สิได้บ่ล่ะ
ได้อยู่บ่ตัวใหญ่นั่น
โอ้ ยซ้ำกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้อีกแล้ว เอ้า
พ่อ
จ้าบัดนี้แท่งปลาไหลมาแล้วสิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่
มันโตบ่ใหญ่ไหมครับโตซ้ำนี่ต้องอ้อมครับผมมาเลย
มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่คือสิเบิดคักแล้วเนาะ
ครับ นี่แหละฝีมือเทพว่าซั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าพ่อปอมสุดยอด
โอ้
เออ
เพราะว่ามัน
ตัวน้อยๆก็แทงได้ว่าซั่น
ตัวใหญ่มันแทงถือง่ายดิตัวน้อยนี่คันคันมือบ่อ่อนนี่ซ้ำนี่ซ้ำนึงนี่บ่จักเลยดิ
แม่นพ่อ
ถือนี่ ปัดไปเดียวขาดเลยดิ
บัดนี้ว่า กินแต่อ่อมปลาไหลเนาะพ่อใหญ่
นี่อ้อมสองอ้อมเลยครับมัน
บัด มันได้น้อยบัดนี้ก็เลยเอาหอมมาอ้อยออมใส่น้ำจ้ะ หอม
นี่เขาจะอ้อมหอย
หอยจูบ
หอยก็อ้อมตั้งหากเด้ออย่าไปอ้อมใส่กันกับปลาไหลเด้อ
<laughs> อันนี้ตัดดากแล้วจ้ะนี่
ครับต้องตัดเด้ทำ
ตัดดากแล้ว อันนี้ตัดบ่ทันแล้ว
บ่ตัดมันก็บ่ได้จูบอันนี้คือใส่ข้าวเบียร์เด้ครับอ้อมหอยนี่
อันนี้ อันนี้แม่งก่อนพ่อใหญ่
เนี่ยเขาเอิ้นข้าวเบียร์
คือดำคือเลย
ข้าวเบียร์คือข้าวจีเขาเจ้าจี้มันใหม่ซะกัน
อ่า
มันจะมีรสชาติหอม เฮาสิไปใส่ในอ้อมหอยครับผมบ่ได้ใส่อ้อมปลาไหลเด้อครับ
เอา
กำลังบีตำมันครับข้าวเหนียวเฮานี่ เฮ็ดแบนๆแล้วเฮาก็ไปขางไฟ มันสิมันสิไหม้แต่ข้างนอกดอกพี่น้อง เดี๋ยวข้างในมันก็บัดนี้เฮาสิตำ ตำแล้วเฮาสิใส่น้ำพร้อมคือน้ำตัวนี้สิลงไปน้ำอ่อมหอย
อันนี้เพิ่นเอิ้นข้าวเศษข้าวเบียร์ว่าติ
แม่นครับ
ข้าวเบียร์ใส่อ่อมหอย
อืม บางคนก็บ่จักดอกว่าข้าวเบียร์ก็ได้เขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวจี้ ข้าวจี้จี้แล้วเฮาก็ต้องมาตำให้มัน มีน้ำ
จีใหม่เลยแม่นบ่
แล้วก็ จี้ให้ไหม้เลย มันไหม้แต่ข้างนอกซื่อ แต่ข้างในบ่ไหม้ดอกแต่ว่ามันก็สุก นี่ล่ะพอออกมาใส่ อ่อมหอยนี่ มันสิถือกับผักกับหยังนี่ก็มันสิเข้มข้นสิแซ่บคักเลยครับ
มันสินัวเลยว่าติพ่อใหญ่
แม่น เนี่ยคือตำเจียงอยู่ครับพี่น้องคือเจียงตัวนี้เขาตำรวมสองอย่าง คืออ่อมหอยน้ำ
นี่ตำพริกครับ
ตำพริกใส่อ่อมหอยกับใส่อ่อมปลาไหลจ้ะ
ครับผม
เอาต่อไปนี้ก็ผู้ต้อยหอยก็ต้อยเด้อบัดนี้
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวผมตำนี่แล้วผมต่อยหอยให้เลยพ่อ
เพราะว่า อืม บ่แล้วเด้บัดนี้
ยังมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า จ้าตอนนี้ก็ เราสิอ่อมหอยก่อนจ้ะ
พร้อมหอยเด้อครับบัดนี้
โอ้พ่อใหญ่โอ๊ยลืมทุบอันนี้ใส่
<coughs> ใส่เอานี่ใส่พร้อมเลย
อันนี้ข้าวเบียร์จ้ะ
นี่คือข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ใส่พร้อมกันเลย เด้อพี่น้องบัดนี้
โอ้ยยังบ่
เอ้ยแต่ตามปกติเขา เออ เขา เขาบ่ใส่น้ำเลยเนาะพ่อ
บ่
บ่
หอยแหม
บ่
เพราะว่าน้ำหอยมันออกมานำอยู่
เออแม่นๆๆ
บัดนี้เราสิใส่ตัวนี้เด้ครับบัด
ข้อยก็ใส่พออุจุ
ให้เราปลาไหล
นี่ ครับ
แทง
อืม จ้ะ บ่แม่นปลาไหลใส่เบ็ดบ่มีอิหยัง
ไข่มันต้องใส่ให้ ได้การนี้ครับ
กรูดมาใส่ทีหลังก็ได้มั้งบ่ได้ยาก
นี่ล่ะ ความหอยนี่จะขาดน้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง เยี่ยม เสียเลยบาด
หอมแล้วพ่อ
แต่ว่าจะจะต้มโดนเด้อครับผมต้มโดนนี่หอยสิจ่อยทันทีเลยที่บาด
หอม
<chuckles> หอยจ่อยเลย
เขาเจ้าสิเอิ้นว่าต้มนี่คันโดนน่ะ
ป๊าด ช้อนโต๊ะเลยเด้อพ่อใหญ่
เนี่ย นี่ละ สองซ้อนพุ่น สองซ้อนเครื่องพุ่นน่ะ
โอ้ คือแถมหลายแท้พ่อใหญ่
โอ้มันก็ ซ้ำ เนี่ยซ้ำหนังนั่นล่ะ อืมบระบือเขาก็ไปอย่างน้อย เยี่ยมนี่เขาเอิ้นสายเข้ม มีจางจักเทีย เอา
พ่อ
เนาะ
ใส่เลยบ่
ใส่เลย นั่นละ
เพราะว่าหอยมันนั่นต้มบ่โดนก็สุก
จะว่าขึ้นแน่ๆนี่เอาสังเห็นหน่วยหนึ่งดีที่สุดนะ
ใส่มันบ่
แม่น ว่า เดี๋ยวขอดถุงมาหน่อยเดียว นี่แหละตัวที่ แซ่บ คุบนัวออกมา เพื่อเขาสดก็ได้ จำกันนัว เดี๋ยวพี่น้องใส่เข้าไปนี่ โอ้สังสุกตัวนี้แม่ มันจะตัดรสเค็มรสสมแน่จักน้อยแล้วก็สิ ออกมาแซ่บไปดีครับ
อืม
เตรียมเครื่องอ่อมปลาไหลเนาะพ่อใหญ่บัด
ครับผม
ออมนี่ครับบาดนี้ นี่คือออมปลาไหลครับพี่น้อง ออมปลาไหลออมหอยออมหยังก็คือกันแหละครับเพราะว่า มันสิขาดตะไคร้บ่ได้ ไข่คือเป็นตัวตัวเด็ดที่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตลอด นี่เขาก็ มีพริกแหละครับใส่ป๊าบ
ใส่ผักใส่หยังแล้วก็บ่ได้น้อยเด้อนี่
พริกนรก พอเด้อครับ มันสิคักสิเนี่ยบ่เอา เฮ็ดปลาร้าฮอกจังหน่อยบัดนี้ มันบ่น้อยแล้วเครื่องขวดหนึ่งพุ่นน่ะ เอา หมดโต๊ะ สองคนก็สองซ้อนเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
บ่เป็นตามาให้หลายเดะหยังก็ได้มีหลาย
อืม
ใส่หลาย
เอาก็สองคนเนาะกินสองคนก็ใส่สองซ้อนตัว
<laughs> คนละช้อน <chuckles> คนละช้อนเลย
บ่ต้อง บ่ต้องญาดกัน
บ่ต้องญาติกัน
เออ
ก็ทำกันครับนี่เขาก็ใส่แน่จังน้อยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่า ผักใส่นี่อย่าเฝ้าใส่เด้อบาดนี่สิใส่พร้อมกับหมู่นี้บ่ได้นี่ครับคือใส่ตัวนี้ให้ ตัวนี้เขาหนังเสือ อ่า นี่บ่ บ่เสียบก็อยู่บ่ได้ ปลาไหลบ่นี่แหม ปลาหายากตัวครับพี่น้องราคาแพงกว่าปลาขาวนี่นี่ ปลาขาวโลละ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบปลาไหลนี่โลละสองร้อยบ่มีบ่ได้ต่อจักเที่ยว่าจะหามาได้จักมันเป็นได้ดอก อืมเป็นปลาที่อยากหายากแน่จังเลยครับ
จ้ะ สุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
บัดนี้สุกเด้อครับบัดนี้
โอ้พู้นน่ะ
ครับ
ฟดเดือดบุบ ๆ อยู่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ๊ย
เขาสิใส่ผักเด้อครับผู้ใดมักผักกินผักเด้อครับจะกินหน่อยเด้อ
สิทรงนั้นล่ะพ่อ
เออ
เทเข้าไป
<chuckles>
นี่ เดี๋ยวผมน้ำจังหน่อยแหน่แต่ใส่อ้อมปลาไหล
โอ้
จบพี่น้อง สุกเรียบร้อย
ซิม ๆ พ่อใหญ่ซิม
ปิดเลยนะปิดเลยนะ ปิดเลยครับปิดเลยเราปรุงเลยครับบัดนี้ หาแตะซิมโอ้เบิ่งแล้วมันพอดีแล้ว
อ๋อ ตามธรรมเนียมเนาะ
พอดี บ่มีจางมีเค็ม โอ้ยโป่งโป่ง
จ้ะ ตอนนี้อ่อมปลาไหลต่อจ้ะ
อันนี้มา
ครับผม
ชุดสองเลยครับบัดนี้
นี่
ผมยันผมกินข้าวบ่แล้วกินข้าวกับอ้อมหมกหอย
<chuckles>
คนเราต้อง คนต้องกินหลากหลายแม่นบ่
นี่คืออ้อมปลาไหลเด้อสายปลาไหลเด้อครับบัดนี้สายปลาไหลกินน้ำกันเด้อบัดนี้
อืม
เดี๋ยว ๆ ใส่น้ำยาก่อนพ่อ
เอาใส่ไหมใส่ไหม
โอ้ ไหม้แล้ว หม้อไหม้แล้ว
เอาเส้นยางหน่อยเด้อพี่น้องเอาเอาโอ้เนี่ยมันจังครับบัดนี้
คั่วคั่วเบิ่งดูไฟลุกบึ้มแล้วเดะนั่นน่ะ ติดไฟเดะนั่น
ไฟบ่ลุก หม้อไหม้ก่อน <chuckles>
โอเค งามครับ
สวยแล้วสวยแล้วยังอืม
โอ้ ซุมที่เราเห็นเพิ่นเฮ็ด เชฟเพิ่นเฮ็ดไฟลุกในกระทะเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
อืม
ลุกบึ้มเลยเนาะ
โอ้ใส่ทีเดียวเลยเด้อครับบัดพอเลยดิเขาขัวได้ที่แล้ว
อันนี้ก็ปิดฝาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ข้าวคั่วเฮากันมื้อนี้อ้อมอะไรใส่ข้าวคั่วซ้อนหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม ให้มัน
สองซ้อน
ให้มันนั่นแม่นบ่
คือข้าวคั่วนี่บ่มันใส่ได้ตลาดตะก้อยเด้ใส่ได้หลายอันเด้
จ้า แนวกินเบิดสุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
โอ้ ครับมีทหารว่างครับเต็ม
ครับ
อันนี้
ถ้วยอยู่นี่
นี่อ่อมปลาไหล
อันนี้อ่อมปลาไหลจ้ะ
มาเด้อครับพี่น้อง กินให้สะใจไปเลย
ความกับความเนี่ย
อ่อมใส่ข้าวเบียร์ครับ
อืม
ไอ้ข้าว ข้าวคั่วเด้เนาะพ่อเนาะ
ใส่ข้าวคั่วสองซ้อนครับผม
มื้อนี้ของแท้ แล้วก็นี่บัดนี้
พอดี
ไฮไลต์ตัวนี้
บ้านตรงข้ามกันนี่เพิ่นบ่เคยคันเราอ้อมอะไรบ่ได้เราสิใส่ข้าวคั่วเด้แต่ว่าห่วย
อันนี้อ่อมหอยเนาะพี่น้อง
เสียบผมเราอีหลีนั่นละ
ครับผม
อันนี้อ่อมหอยจ้ะ
อันนั้นคือเป็นข้าวเบียร์ครับพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งสีสันมันซีมึงหน่อยกันบ่ได้เป็นผู้ต่อยหอยน้อยเนาะ
อืม
แล้วก็
โอเค
เขาเอิ้นว่าหอยสุดที่รักเด้มื้อนี้ครับ
จ้ะ
จูบปิ๊ดปั๊ดปิ๊ดปั๊ดพู้นล่ะพ่อ
เอา ผู้ละใหม่ได้อ
นี่เด้อจานใส่อั่นก้นหอย
บ่ออกครับพี่น้อง
เปิดบ่ออกติพ่อใหญ่
บ่ออกบ่ออก
นี่นี่ใส่จานมันพ่อ
นั่น <laughs> บ่ได้ยำเลย
เป็นใดแล่นขึ้นเข้าคอเลยแม่นบ่
<chuckles>
ปัดดึง
อี
เอา
ไสล่ะ สิเอาน้ำยาบำรุงให้พ่อกินก่อน
ไปตามเลี้ยงเพิ่นละ
ก่อนกินข้าว
จูบคอยบ่ออกจูบแพงเขาปัดไปเลยนี่เพิ่นเนี่ย
เอาพ่อ นี่แนวบำรุง
เต้นอย่างน้อยเด้อครับกินข้าวกินน้ำยังอร่อยอร่อย
ยายกินข้าวแซ่บพี่น้อง
ครับ ไปหาต้นเกียใส่บุนี่เราเสียมามักได้ปะนี่ส่วนมากเขาเจ้าใส่ต้นเกียดิเอิ้น
แม่น
เอ
กระแช่ สิฟันเป็นตอนเป็นตอนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็แช่เขาเอิ้นว่าแช่
เอาๆกินพ่อใหญ่
สิเป็นน้ำยา
อืม
แต่แนวแซ่บๆอะพี่น้อง
แม่นแท้แม่นแท้
อืม เป็นจั่งใด บ่ทันได้กินจักเที่ยเดะอ่อมหอยเราเนาะ
แม่นครับ
นั่น
อืม
อีกแล้ว
<laughs>
โอ้
มันหล่นเข้าคอ <laughs>
บ่เป็นหยัง มันไปย่อยอยู่ในข้างใน
คันบ่จูบก็บ่แซ่บเพราะว่าเครื่องมันเข้าในตัวหอยหมดแล้ว
เออ
แม่นครับ
จูบควายบ่ออกจูบแห้งเข้าเลยนี่วะนี่ปุ๊ดเข้าไปเลยนี่เนี่ย
อั่น แม่คือได้ยินว่าหมู่กรุงเทพเพิ่นซื้อหอยไปบัดนี้เพิ่นไปแกงบัดนี้ เพิ่นเอาโบกมันไว้แหมสุใจแล้วเพิ่นเอาไปแกงใส่ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ยัดในหั้นแม่นบ่
อ๋อ แม่น ได้ยินครับ
นี่ล่ะ
<laughs> มันแม่นอยู่ติ
เขาเจ้าเสือไว้เขาเจ้าตำกับเบียร์คือยัง ผมตำเลยล่ะครับ
เออ
อืม
แล้วเขาเจ้ายัดหนีปรุงเคียงปรุงหยังนี่
เออ
บ่มันยัดแตะเขาเบียร์ซื้อดิ
ติ
ปรุง
เขาเจ้าสิใส่เกลือใส่ชูรสใส่ผักใส่หยังนี่หอมกรุบ หอมออกมา จังกับคนอื่นอีก
อ้าวมันบ่ได้กินหัวหอยคือเก่าแหมพ่อใหญ่
บ่ได้กินคือเก่าก็สร้างแต่ว่าเขาเบียร์พาแซ่บพานัวพวกผักพวกหยังนั่นน่ะ
มันมี เออมันมันมีเป็นรสหอยอยู่ว่าติ
แต่วันนี้ผมบ่จูบพี่ครับวันนี้เอาหัวออกใส่กันผมยังสิจูบดิบัด เสียเปรียบสองเที่ยว
อืม
ไปเป็นหยังบ่สมัคร นี่ โอ้หัวใหญ่ดีตัวนี้แม่ พูดน่ะ
แซ่บพ่อ
พี่น้องหัวหอย ขาวจั๊วะเลย
นี่ล่ะทุกอย่างยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยจานนี้ก็ยี่สิบบาทให้เขาอันนี้ก็ยี่สิบบาท
บ้า อย่าว่า ยี่สิบบาทเถาะเนาะสุใจเนาะ
อืม
จ้ะ อันนี้อ่อมหอยจ้ะ
โอ้ ย
อันนี้อ่อมปลาไหล มื้อนี้เมนูอ่อมจ้า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาเอิ่นว่าออมออม
ต้นเอ้ย มากินอ่อมเด้อ
นะ ออมใส่บักสังจังหน่อยมาแซ่บครับ ออมหอยไหม
มันหอม หอมโอ๊ยฮ่วยเว้ย
แต่ว่าจะใส่หลายกว่านี้นะครับเอาไปได้บักสังตรงนี้ก็กำลังแก่ดิบัดนี้
ป๊าดเบิ่งคำข้าวพี่น้อง
คำน้อยก็ กินดู คำใหญ่นี่ล่ะโอ้ยจำกันเด้อครับพี่น้อง
โอ้ สุใจดูดได้อยู่บ่
ได้ครับ ออกบ้างบ่ออกบ้างพี่น้อง <chuckles>
ระวังด้วยครับไอ้นี่ ลอยออกดิ
เออ ลงคอเลยเหรอ
บดบดยำเลยดิ
แล่นแล่นลงคอเลยล่ะ <laughs> คนก็สมัครเลย <laughs>
นั่น
อืม
ได้แล้วมัน จักสูตรมันแล้ว บ้านเออบ้านเฮาเอิ้นหอยจูบเนาะ
อืม
จะมณฑลนี่สิเอิ้นหอยขม
แม่น หอยขม
นี่ครับอืมหอยรุ่นเดียวกันนะแต่ว่าเอิ้นคนละชื่อซื่อ
อัน อันขี้มันสิเป็นขมอ่อยหล่อยจักหน่อยนะ เพิ่นเลยเอิ้นหอยขมมั้ง
แต่ว่าผมเคยไปอยู่ประจวบเด้ ผมเคยได้ไปกินหอยขมทะเลที่บ่เนี่ยแต่มันบ่หน่วยสันจังซี่เปียหน่วยขายเปีย
อืม อ๋อ
คันมันตายแล้วปูขึ้นไปอยู่
โอ
หน่วยยาวยาว
้
อืม
เพิ่นเอิ้นปูเสฉวนนั่นบ่
อ๋อ
แซ่บบ่พ่อ
เสียบที่ออกหวานขมนิดๆแต่ว่ามันบ่ได้สู่ยามเด้
อืม กินข้าว
หน้าลมจังได้ หน้าลมหน้าแลนวาวนี่
อา
มันสิล้มแห้งคลื่นมันตีขึ้นเต้าประมาณ สามสี่ เมตรพุ่นน่ะ
อืม
พอมันโยกลงเฝ้าแล่นไปเก็บแต่ละผู้ละคนเฝ้าไปหอบบ่หอบบ่คลื่นคือคือคือมันแล่นขึ้นหนีอีกที่บ่ได้
เอาหอยหลายปานนั้นติ จั่งว่าแล่นไปหอบ
หลายเจ้าว่าหอยหยังเนี่ยเขาเอาทันกับทันบ่ขึ้นมาเด้
เออ
แต่ว่ามันสิได้หน้านี่ล่ะหน้าลม เขาเอิ้นว่าหน้าเว้า หน้าแล่นว่าวนี่ล่ะคลื่นมันสิแห้ง
อืม
เพราะว่าพวก โอ้ยเจ้าหอยหยังเนี่ยดอกกากซากอยู่ ก็เอาทันกับทันคันคลื่นมาเขาต้องหลบมันคลื่นใหญ่ เนี่ย ได้หอยบักหลายเนาะก็พอพอหวาดเนาะ ได้แมงแต่พุ่นเจ็ดตัว คนบ่กินมันหลาย
ไม่ เรามาเฮ็ดหยังกิน ที่เฮ็ดกินแต่กี้
แมงกะพรุนเฮ็ดจั่งใด
แต่พุ่นเนี่ย
ครับ
บ่เคยกินแต่หรอกพอหวาดพากิน เลยเห็นจักพี่นี้พี่โตซ้ำ ตัวพี่นี้กับน้อยใหญ่กว่าเนี่ย สามตัวเนี่ยหามมาเลย
มันก็คุณบ่
แม่นเอาผ้าแหล่เงื่อนเอาใส่ถุงใส่หยังเนี่ยหามมาเลย
อืม
ข้าว แต่มันมีเลียด เพิ่นเอามาปาด <coughs> ประมาณ สามสี่ ตัวตัวนึง เพิ่นเอาเปียกเชียงบ้านเฮานี่ ไปแซ่ใส่กัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้ย เบิ่งแต่ปลาหมึกสด ก็บ่ปาน
อ๋อ กินข้าวพ่อใหญ่เราบัด
เค็งเนาะ
ครับเขาเจ้ามาเฮ็ดยำนี่ เฮ็ดยำใส่ ใส่หอมใส่ถั่วใส่หยังนี่ใส่บักสมบักหยังนี่เฮ็ดเฮ็ดเขาเอิ้นว่าเฮ็ดยำแหม แต่ว่าเจ้าเอาตัวแดงนะตัวแดงนี่ตอดตายดิตัวแดงกินบ่ได้ กินได้แต่ตัวขาว ส่วนนั้นเขาเจ้าก็บ่ค่อยนิยมกินดอก นี่พอหวานน่ะพอพอไปปึ้งละ พากินจังได๋จัก
โอ้ย กินอ่อมหอยพ่อใหญ่เอ้ย มันอ่อมได้หลาย อืม
มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับได้กินได้ของบ่เอิ้นพี่น้องมาเลย มาเด้อครับอาหารบ้านเฮาก็กินข้าวกินน้ำซี่แหละครับ กินแบบอีสานอีสานบ้านเฮาหาหยังก็ได้อยู่ได้กินไป แต่ก็สิบ่ได้หลวงหลายหยัง ว่าบักหอยก็ได้พออ้อมพอเกียงแหละครับผมบ่กล้างมผมหนาว
อืม
เดี๋ยวนี้มันหนาวโพด แต่ปีนี้ผมก็แปลกใจอยู่ว่า มันเป็นหยังขึ้นหนาวทะเลาะบ่เลิกบ่แล้วเนี่ยเมื่อคืนนี่ขนาดหนาวมาอีกเอา ขนาดนี้ฮ้อนแล้วเด้นี่
ว่าฝนตกฝนตกทางอื่น
คือมันเศร้าหนาวแล้ววันนี้ หนาวมาอีกเมื่อคืนเนี่ย โอ้จำอ้อมหอยเด้อครับจำลงไป
จากกล้อง
จำหน่อยมันบ่แซ่บบ่นัวจำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังอะครับ อืม มาครับมาคนทั่ว ประเทศเฮาหรือว่าประเทศใดก็สร้างมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับผู้ใดก็อยากอยู่อยากกินนำกัน กินแซ่บกินนัวกินอิ่มกินเต็มแล้ว จังไปไปมาหาแวะเด้อครับถิ่นฐานบ้านเฮา บ่ได้เรียกว่าผู้ดีผู้ร้าย บ่ได้ว่าคนรวยคนจน เฮาก็เป็นเกิดมาก็เป็นคนคือกัน ก็อยากกินอิ่มกินเต็มไปไสมาไสก็สำบายอกสำบายใจมาครับมาทุกผู้ทุกคนเด้อครับ โอ้มื้อนี้ก็ แนวอยู่แนวกินก็จังซี่เด้อครับเอิ้นพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเฮากินข้าวกินน้ำมื้อนี้มีอ่อมหอย แล้วก็มีอ่อมปลาไหลเด้อครับมื้อนี้ เมนูอ่อมๆ ก็ขอให้พี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับ
เมนูลาวลาว
ให้มีความสุขความเจริญเด้อครับการไปกันมา บ่ว่าทางบกทางอากาศหรือว่าทางน้ำหรือว่าทางดินเฮา ขับรถขับเรือจังซี่ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องก็ บ่ต้องมีภัยอันตรายจากผู้ทุกคนนะครับไปฮอดบ้านฮอดช่อง ลูกเต้าหรือว่าพ่อแม่เพิ่นก็สิภูมิอกภูมิใจการไปกันมา เรายาปลาปิ้งมันก็กินได้สุผู้ทุกคนนะครับฮอดบ้านฮอดช่องแล้วจังอยู่จังกินก็บ่เป็นหยังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ